สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำหมูแดดเดียวนะคะ เป็นสูตรที่อร่อยมีความกลมกล่อมนะคะ รสชาติจะออกหวานนิดๆนะคะ ค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เนื้อหมูค่ะ จะใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ จะใช้สันคอสันนอกหรือสะโพกก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ เนื้อสันคอเขาก็จะนุ่มหน่อยนะคะ แต่วันนี้จิ๊บใช้เป็นสะโพกค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ ขนาดของชิ้นนะคะ ก็ตามความชอบเลยค่ะ ถ้าหั่นหนานิดนึงก็จะพอตากแดดออกมาแล้วหมูก็จะมีความนุ่มอยู่นะคะ แต่จิ๊บจะหั่นชิ้นเล็กนิดนึง เพราะอยากให้เขาแห้งนิดนึง เพราะจะเก็บไว้ได้นานกว่าค่ะ ทำแบบกึ่งหมูแห้งนิดนึงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาตำสามเกลอกันค่ะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ใส่พริกไทยลงไปในครกเลยค่ะ 1 ช้อนชา จิ๊บแอบตำไปแล้วนิดนึงเนาะ ตำพริกไทยให้ละเอียดค่ะ ต่อไปใส่รากผักชีลงไป4ต้นนะคะ พอดีของจิ๊บต้นเล็กจิ๊บก็เลยใส่4ต้น ถ้าของใครต้นใหญ่ๆก็ใส่ประมาณ2ต้นก็พอเนาะ ทีนี้ตำให้พริกไทยกับรากผักชีละเอียดเลยค่ะ จริงๆอยากใส่กระเทียมลงไปตำพร้อมกันเลยก็ได้นะ แต่จิ๊บเคยทำแบบนี้ประจำจิ๊บก็เลยใส่กระเทียมทีหลังเนาะ เพราะว่ากระเทียมเนื้อเขาเยอะ ถ้าเราตำน้อยๆก็จะละเอียดเร็วกว่านะคะ ทีนี้ใส่กระเทียมลงไป6กลีบนะคะ ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ทีนี้ตำให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ได้3เกลือแล้วเนาะ หมูก็เตรียมพร้อมแล้ว เนื้อหมู500กรัมนะคะวันนี้ ใส่3เกลือที่เราตำไว้ลงไป เสร็จแล้วนะ เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ 1 ช้อนค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณเศษ1/8ช้อนชานะคะ จะใส่เกลือเพื่อดึงรสชาติขึ้นมาเฉยๆนะคะ ทีนี้ก็นวดให้เข้ากันเลยค่ะ นวดให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดีน้ำตาลละลายนะคะ พอนวดเสร็จแล้วเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่งาขาวลงไป งาขาวเนี่ยก็ตามชอบเลยนะคะ จิ๊บใส่ประมาณ3ช้อนนะคะ อาจจะใส่เยอะหรือใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามความชอบ ถ้าใครชอบของหอมงาก็ใส่เยอะได้เนาะ ก็นวดให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะ เราจะวางบนตะแกรงหรือวางใส่กระด้งนะคะ เตรียมจะไปตาก สำหรับใครที่ไม่อยากตากนะคะ ก็สามารถนำไปทอดได้เลย ถ้าเหลือเราค่อยเอาไปตาก การตากนี้จะทำให้ถนอมอาหารได้นานยิ่งขึ้นนะคะ คือเราอยากกินเลยเราก็ทอดเลย แต่ถ้ายิ่งตากแห้งอ่ะก็ยิ่งเก็บได้นานนะคะ จิ๊บก็อยากเก็บนานๆ จิ๊บก็จะตากแห้งนิดนึงนะคะ เนี่ยเรียงเสร็จแล้วก็ไปตากเลยค่ะ ตากแดด1วัน คือตากแดดเดียวนะคะนำมาทอดก็กำลังอร่อยนี่ค่ะ จิ๊บก็จะนำไปตากแล้วก็ใช้พลาสติกปิดไว้ด้วยนะคะ กันฝุ่นกันแมลงเนาะ นี่ตากเสร็จแล้วของจิ๊บก็จะประมาณนี้ ของจิ๊บอย่างที่บอกนะคะ จิ๊บจะหั่นหมูชิ้นบางไปนิดนึงนะคะ เพราะอยากให้แห้งๆนะจะได้เก็บนานๆนะคะ พอได้เสร็จแล้วเรามาทอดกันนะคะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ ก็ใส่เยอะนิดนึง ตอนแรกเปิดใช้ไฟกลางก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วใส่หมูลงไป แล้วก็เบาไฟเป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เพราะว่าของจิ๊บเนื้อค่อนข้างจะแห้งเนาะ เพราะชิ้นเล็ก ใส่ลงไปแล้วก็คนเรื่อยๆนะคะ ก็ทอดไปจนเหลืองเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นได้เลย ตักขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำมันออกนิดนึงนะคะ นี่เราก็จะไปจัดเสิร์ฟร้อนๆได้เลยค่ะ จิ๊บจะใส่จานนะคะ รองด้วยกระดาษซับมันด้วยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูแดดเดียวอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกินกันนะคะ
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ